ผมรู้ครับว่าถึงแม้ผมจะติด Palworld มากแค่ไหน วันเสาร์นี้กูก็ต้องลงคลิป และเล่าหลังเล่นในคลิปนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเนื้อเรื่อง patch ล่าสุดของเกม Honkai Star Rail ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องบทแรกของดาวเพนาโคนีชื่อมันเรียกยากจังวะ เอาเป็นว่าครับผมไม่ขอเสียเวลาตรงนี้นานมากก็แล้วกัน ไปชมในคลิปกันเลยดีกว่า ไป คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ JS bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ถ้าจะให้ผมอธิบายง่ายๆ สั้นๆเลยนะครับ ดาวเพนาโคนีคือดาวที่ทั้งดาวเนี่ยครับแม่งคือโรงแรม แต่ถึงแม้ผมจะบอกว่าทั้งดาวนั้นมันคือโรงแรม แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ทางเข้าเพนาโคนีเฉยๆ เพราะดาวเพนาโคนีจริงๆแล้วเนี่ยครับมันอยู่ในแดนความฝัน หรือก็คือมึงต้องเข้าไปในโรงแรม แล้วไปนอนในเตียงที่แม่งเตรียมไว้ให้ แล้วก็บุ๋ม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 ซึ่งด้วยธีมความฝันตรงนี้เนี่ยแหละครับทำให้ map ภายในเพนาโคนีเนี่ยมีความอิสระมากยิ่งขึ้น รวมไปถึง puzzle ด้วย คือ mechanic ของ puzzle บางอันคือผมก็ไม่ค่อยชอบนะ โดยเฉพาะอันที่มันหมุนห้องไปมา เราพูดถึงรายละเอียดของเพนาโคนีคร่าวๆไปแล้วนะครับ เรามาพูดในส่วนของเนื้อเรื่องใน patch นี้โดยรวมกันดีกว่า โดยเนื้อเรื่องใน patch นี้ครับด้วยกับความที่มันเป็นดาวใหม่ทำให้ตัวละครที่โผล่มาใน patch นี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะมาก ความจริงผมใช้คำว่าค่อนข้างก็ไม่ได้นะ และตัวละครบางตัวครับเรายังไม่ได้รู้จักกับเขามากเพียงพอที่จะตัดสินนิสัยของตัวละครตัวนั้นๆถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะพูดแบบนี้นะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าในดาวเพนาโคนีเนี่ยครับมันสอนให้คุณได้รู้ว่ามึงไม่สามารถไว้ใจใครได้มึงอย่าคิดว่าการผจญภัยในดาวดวงนี้นี่คือบอกว่าการพักผ่อนนะไม่ใช่เลยนะคือแม่งหนักหนาสาหัสกว่าดาวก่อนๆอีกแม่งเลยอย่าว่างั้นงี้เลยนะครับตัวละครใหม่ตัวแรกที่เราได้เจอก่อนที่เราจะไปถึงดาวเพนาโคนีก็คืออาเชรอนพูดถูกใช่ไหมวะซึ่งในตำแหน่งของอาเชรอนเนี่ยครับผมจำไม่ได้ว่าเธออยู่ในกลุ่มอะไรนะและแน่นอนครับว่าในดาวเพนาโคนีนี้เนี่ยแหละครับคือไม่มีกลุ่มองค์กรแบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น Mask Full Mebo Keeper โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันตัวละครใหม่ตัวแรกที่เราเจอครับนั่นก็คืออาเชรอนคือการต้อนรับของเธอที่แบบว่าอบอุ่นกับเรามากเลยเริ่มจากการที่เราเจอเธอในฝันแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเธอก็ชักดาบแล้วฟันปึ้งแล้วบอกเดี๋ยวเจอกันโอเคจบ <laughs> แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเจอกับอาเชรอนเนี่ยครับเราได้เห็นถึงความทรงจำต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในดาวเพนาโคนีซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอาจจะเป็นฝีมือของเจหงดำก็ได้นะความจริงอะตอนนี้เนื้อเรื่องแม่งยังเปิดเผยมาไม่หมดอะเราก็ต้องรอดูต่อไปเอาตามตรงครับตัวของอาเชรอนเนี่ยตอนแรกที่ผมเจอเธอเลยนะครับด้วยกับบทบาทของเธอผมมองว่าเธอไม่ใช่ตัวละครที่ควรจะระมัดระวังอะไรขนาดนั้นแต่พอหลังจากเล่นจบไปผมรู้สึกว่าจากตอนแรกที่ผมไว้ใจเธอประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กูลดลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะในจากวีรกรรมที่เธอทำไว้นะคือแม่งไปแย่งบัตรในการเข้าเพนาโคนี่จากอะไรวะแต่ว่าที่แม่งเป็นตัวหัวไฟอะเอาตามตรงนะไอตัวเนี้ยแม่งเปิดมาใน พี วี คือมันเท่มากเลยเว้ยแต่โดนตัดบทง่ายมากน่าสงสารจริงเลยนะหนูเอาล่ะครับคนกลุ่มต่อมาที่เราได้เจอกันในเพนาโคนี่นะครับนั่นก็คือซันเดย์และโรบินนั่นเองคือผมอยากจะแยกสองคนนี้ออกจากกันนะเนื่องจากว่าสองตัวละครนี้ครับมีบทค่อนข้างน้อยเป็นอย่างมากคือเรารู้จักทั้งสองคนเนี่ยครับแค่ตอนทางเข้าทั้งตอนทางเข้าโรงแรมและตอนทางเข้าเมืองเจอกันแค่นั้นเลย ซึ่งผมเสียดายอย่างหนึ่งครับที่สองตัวละครตัวนี้มีบทค่อนข้างน้อยเพราะผมมองว่าซันเดย์และโรบินเนี่ยครับน่าจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตอย่างแน่นอนเรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะซึ่งทั้งสองคนนี้ครับก็เดินทางมาที่ดาวเพนาโคนี่เหมือนกันและดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะเดินทางมาบ่อยอยู่พอสมควรเลยแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายที่สุดแล้วฮะโรบินก็คือโดนตัดบทไปเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยจากที่ผมได้เล่นเนื้อเรื่องของเจ๊หงดำมาเนี่ยเหมือนเจ๊แกจะบอกว่าถ้าตายในความฝันจะไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ารายละเอียดของเนื้อเรื่องเนี่ยครับมันจะเป็นไปในทางทิศทางไหนโรบินจะตายแล้วหรือเปล่าหรือเธอแค่ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่รู้สึกตัวในโลกจริงอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับส่วนท่าทีของซันเดย์ครับคือพี่แกดูเหมือนเย็นชานะแต่ผมไม่รู้สิเพราะอย่างที่ผมบอกไปครับตัวละครตัวนี้มีข้อมูลค่อนข้างน้อยทำให้เรายังเดาอะไรเกี่ยวกับเขาไม่ได้มากเอาเป็นว่าเราไปตัวละครต่อไปกันดีกว่าก็คือเจ๊หงดำหรือก็คือ Black Swan นั่นเองคือตั้งแต่ต้นคลิปมาเนี่ยผมพูดถึงเจ๊แกบ่อยมากนะฮะเพราะว่าตัวของเจ๊แกเนี่ยครับเป็นหนึ่งในสมาชิกของเมโบคิปเปอร์อันนี้ตามความเข้าใจผมนะเหมือนเธอเนี่ยครับจะคอยดูแลความสงบเรียบร้อยในแดนฝันซะมากกว่าเพราะความสามารถของเธอครับเธอสามารถควบคุมแดนฝันในเพนาโคนี่ได้แถมยังลบความทรงจำของผู้คนได้ชั่วคราวอีกด้วยคือเจ๊แกแม่งโกงมากเลยเอาจริงๆอะ และด้วยบทบาทของเจ๊หงดำที่ถูกฮิมิโกะนะครับไหว้วานให้มาดูแลเราและรับรองความปลอดภัยของเราให้กลับมาหาทีมสมาชิกรถไฟแต่ถึงแม้เจ๊หงดำจะดูน่าไว้ใจแค่ไหนแต่สุดท้ายครับเจ๊แกก็ไปร่วมมือกับอเวดูรินแต่ตอนแรกนะครับผมไว้ใจเจ๊แกแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะว่าเธอแม่งต้องปกป้องเราได้แน่นอนอ่ะแต่สุดท้ายครับคือแม่งลดลงมาเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะส่วนไออเวดูรินเนี่ยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันที่หลังแล้วกันนะฮะและด้วยเหตุผลบางอย่างที่เจ๊ Black Swan เนี่ยครับได้ร่วมมือกับอเวดูรินโดยมีจุดประสงค์บางอย่างที่แลกเปลี่ยนกันซึ่งแน่นอนครับเจ๊แกไม่ได้โกหกว่าจะปกป้องเราแต่เจ๊แกก็ทำข้อตกลงกับอเวดูรินไปแล้วซึ่งนี่แม่งไม่ต่างจากการแบบหักหลังไปครึ่งหนึ่งเลยนะเอาจริงอะแต่จะบอกว่าหักหลังได้เต็มปากก็ก็ไม่ถูกอะแต่แค่เจ๊แกไม่ได้บอกอะว่าตัวเองร่วมมือกับอเวดูรินอะอ่ะไหนๆกูก็พูดถึงแล้วมาพูดถึงอเวดูรินกันเลยดีกว่าไอ้หมอนี่เนี่ยครับคือกูบอกเลยนะมันเป็นตัวละครที่บอกว่าเออถ้าเป็นไปได้นะกูก็ไม่อยากเจอในชีวิตจริงอะคือมันเป็นตัวละครที่น่าสงสัยในทุกการกระทำเลยถ้าใครได้ดูคลิป Honkai Star Rail ของผมที่ผมได้ทำไปในช่วงเกมเปิดแรกๆนะผมจะบอกว่าแซมโปเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสงสัยมากแต่ถึงอย่างนั้นนะครับตัวของแซมโปอ่ะผมยังมีความรู้สึกว่ามีแว็บหนึ่งที่อ่ะกูเชื่อมันก็ได้เออแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกแต่ไอตัวเนี่ยไออเวนดูรินเนี่ยไอ ผมไม่ไว้ใจมันเลยแม้แต่วินาทีเดียวเพราะด้วยความที่ character ของมันครับถูกออกแบบมาโดยที่ตัวของอเวโดรินเนี่ยมีจุดประสงค์บางอย่างที่ตัวเองหวังไว้แล้วแม่งไม่ยอมบอกกูมันทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่แต่ก็นะเราก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตอะ โอ พี ของเกมมันก็ปล่อยมาคือ เอ็ม ซี เราไปยืนเต้นกับกับแม่งอะ มากันที่กลุ่มต่อมานะครับที่มาปรากฏกันในเนื้อเรื่องของ patch นี้นะครับผมนั่นก็คือพวก Max Full นั่นเองนะครับผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกไหมนะ Max Full เออ นั่นแหละ ซึ่งสมาชิกของกลุ่มนี้ครับ ผมไม่มั่นใจว่าอีกคนหนึ่งมันใช่ไหม แต่ว่าชัวร์ๆเลยคือคนหนึ่งอะซึ่งคนนั้นก็คือ Sparkle และอีกตัวหนึ่งครับที่ผมยังไม่มั่นใจว่าผมควรจะฟันธงมันดีไหม แต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่แน่นอนไปแบบ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะคนนั้นก็คือแซมโปนั่นเองนะครับสองตัวละครตัวนี้ครับผมจะไม่พูดแยกแล้วกันนะ ผมจะพูดไปด้วยกันเลยนะครับเพราะสองตัวละครนี้ครับคือมันมาเป็น combo เลยเอาจริงๆอะหลังจากที่เราได้เข้ามาในเพนาโคนี่และเดินเล่นกับน้องหิ่งห้อยไปสักพักหนึ่งและตัวของน้องหิ่งห้อยเนี่ยก็ได้บอกกับเราว่ามีคนแอบตามเราอยู่คนนั้นก็คือแซมโปนั่นเอง ในตอนแรกครับที่ผมทายว่าแซมโปเนี่ยอาจจะเป็นแซมเป็นนักล่าสเตรารอนก็ได้ แต่สุดท้ายครับก็คือเหมือนแม่งจะเป็นมาร์คฟูอะบทบาทของพี่แกในบทนี้เนี่ยเหมือนมาเพื่อมีจุดประสงค์บางอย่าง ผมไม่มั่นใจว่ากับน้องหิ่งห้อยหรือว่าตัวเรากันแน่ ส่วนหนึ่งเลยครับที่ผมรู้สึกแปลกใจว่าทำไมแซมโปถึงได้มาอยู่ที่ดาวเพนาโคนีได้ เพราะจากที่เนื้อเรื่องที่บอกออกมาเพนาโคนีเนี่ยครับบางคนใช้เวลาแบบเกือบทั้งชีวิต เพื่อที่จะมาพักผ่อนหรือมาเที่ยวที่เพนาโคนีแต่สิ่งที่แซมโปพูดออกมาครับก็คือหลังจากที่ทีมรถไฟเนี่ยไปบุกเบิกที่จาริโรซิกทำให้เบโลโบกเนี่ยครับสามารถเดินทางข้ามดวงดาวได้แล้ว ในตอนแรกถ้าเราอ่านโดยไม่คิดอะไรนะครับเราจะมองว่าเออมันก็สมเหตุสมผลดีนะ แต่ในส่วนตัวของผมครับผมรู้สึกว่าถึงแม้เบโลโบกเนี่ยครับมันจะมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือปืน แต่ด้วยกับความที่เบโลโบกเนี่ยครับเป็นเหมือนดาวปิดมาโดยตลอดผมเลยเดาว่ายานพาหนะที่จะทำให้เดินทางไปยังดาวอื่นๆของเบโลโบกมันไม่น่าจะพัฒนาขึ้นหรือเปล่าวะเพราะด้วยกับความที่ว่าดาวตรงนั้นมันคือเป็นดาวปิด แต่คำถามคือทั้งที่เราน่าจะเพิ่งบุกเบิกไปได้ไม่นาน แต่แซมโปครับแม่งมาโผล่ในเพนาโคนี่ที่ผมยังไม่นับว่าแซมโปอ่ะมันไปหาตั๋วที่มายังเพนาโคนี่ได้ยังไงด้วยนะเพราะอย่างที่ผมบอกไปครับในเนื้อเรื่องเนี่ยได้บอกไว้ว่าบางคนใช้เวลาเป็นหลายปีเพื่อที่จะจองตั๋วมายังดาวเพนาโคนี่และนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้ผมสงสัย และมันก็มาตอกย้ำความรู้สึกตรงนั้นของผม ในตอนที่เราเจอกับสปาร์เคิลนั่นเองที่เด็กสปาร์เคิลนี่นะคือกูบอกเลยกูอยากตบปากมากๆเอาจริงๆอะนางนางแม่งปากแซบมากๆอะเอาตรงๆเลยนะครับการที่ผมจะอินกับตัวละครตัวไหน ที่มีนิสัยแย่มากๆเนี่ยผมคิดว่าผมมีค่อนข้างน้อยนะแต่สปาร์เคิลครับสปาร์เคิลครับเป็นตัวละครที่ผมได้ยินแล้วผมรู้สึกว่าไอ้เด็กนี่มันก็ปากเหรอนะเรื่องความสามารถของสปาร์เคิลเนี่ยครับจากที่เนื้อเรื่องเปิดเผยออกมา ผมเลยเดาไปว่าความสามารถของเธอครับน่าจะเป็นการใช้ภาพลวงตาปลอมตัวเป็นคนที่อีกฝ่ายรู้จัก แต่นั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้ผมสงสัย เพราะจาก quest ของเจ๊ Black Swan เนี่ยครับเจ๊แกเคยบอกประมาณว่าสปาร์เคิลจะดูท่าทีของอีกฝ่าย เพื่อที่จะลอกเลียนแบบให้แนบเนียน และมันก็มาสู่คำถามต่อไปก็คือ ถ้าแซมโปมันไม่ได้รู้จักกับสปาร์เคิลมาก่อนทำไมสปาร์เคิลถึงเลือกที่จะปลอมตัวเป็นแซมโปซึ่งคำตอบแม่งก็มีอยู่อย่างเดียว ก็สองคนแม่งรู้จักกันไงแถมในช่วงท้ายของ quest Black Swan เนี่ยครับเหมือนกับว่าแซมโปมาติดต่อกับสปาร์เคิลเพื่อที่เขาจะได้เอาหน้ากากคืน นี่ก็เป็นสิ่งที่ชัดมากอยู่พอสมควรว่าแซมโปนั้นน่าจะเป็นสมาชิกของ Mask Fool นั่นเองเอาตามตรงนะครับคือถ้า Mask Fool เนี่ยคือไอ้กลุ่มเนี่ยถ้ามีแต่ตัวละครแบบกูส้นตีนนะกูบอกเลยอะกูจะเดินตบปากพวกมึงเรียงตัวเลยนะกูบอกเลยเอาล่ะครับก็มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมฮะอันที่จริงเนี่ยครับผมอยากจะเอาตัวละครตัวนี้ยกเป็นตัวแรกเลยนะแต่ผมมองว่านางมีบทบาทเยอะเกินไปอ่ะเป็นนางเอกของ patch นี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Fly Fly หรือเรียกง่ายๆก็ น้องหิ่งห้อย จากที่เนื้อเรื่องได้เปิดเผยออกมา น้องหิ่งห้อยเนี่ยครับเป็นผู้ที่ลักลอบเข้ามาในเพนาโคนีและดูเหมือนว่าน้องแกเนี่ยครับจะไม่ได้เข้ามาแบบครั้งสองครั้งด้วยนะ น่าจะเข้ามาหลายครั้งอยู่พอสมควรนะน้องมีสถานที่โปรดเป็นของตัวเองด้วยธรรมดาที่ไหนละมึง และถึงแม้ว่าดาวดวงนี้เนี่ยครับเราจะถูกคนนู้นหลอกคนนี้หลอกคนนั้นหักหลัง คนนี้แม่งไม่น่าไว้ใจ และรวมไปถึงน้องหิ่งห้อยด้วย แต่สิ่งที่น้องแกปิดบังไว้เนี่ยก็แค่เรื่องที่น้องเป็นคนลักลอบเข้ามาในเพนาโคนีแค่นั้นเอง และมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องครับก็คือโดนบอสแม่งเสียบแบบชวักเออ แล้วก็กลายเป็นแยม ในส่วนนี้เนี่ยครับผมก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่าตัวของน้องหิ่งห้อยจะตายไปแล้ว เพราะจากบทพูดของเจ๊หงดำใน quest ของนางเนี่ยเจ๊แกได้พูดว่าถึงแม้จะตายในโลกความฝันของเพนาโคนีแต่ในโลกความเป็นจริงนั้นก็ไม่ได้ตายลงทำให้มันเป็นที่ถกเถียงและมีการพูดคุยกันไปอย่างมากกันในกลุ่มของ Honkai Star Rail คือเรื่องของน้องเนี่ยครับมีแต่คน hype กันเยอะมากเยอะจนขนาดที่ว่าโรบินเนี่ยครับตายได้ยังไง บางทีเนี่ยครับโรบินอาจจะโดนตัวเดียวกับที่น้องหิ่งห้อยโดนก็ได้ แต่ไม่มีใครสนใจน้องเลยเหรออาจจะมีแหละสาวว่าเห็นอยู่แต่อย่าว่างั้นนี้เลยนะครับเหตุการณ์ของสองตัวละครนี้เนี่ยมันทำให้กลบตัวละครลึกลับอีกตัวหนึ่งไปนั่นก็คือไอไอหัวไฟอ่ะจำชื่อมันไม่ได้แล้วแม่งเลยไอนี่ครับบทมึงหายไปเลยอ่ะตอนปูมาใน พี วี นะมันเท่มากเลยเว้ยมีแบบเราลูกๆของลูกพี่แกโอ้โหแม่งอย่างเท่อย่างกับมาเฟียสุดท้ายอ๋ออาเชรอยแม่งไปแย่งบัตรเรียบร้อยว่ะแต่อย่างไรก็ตามครับผมก็ยังหวังว่าให้น้องหิ่งห้อยเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะและในส่วนตรงนี้ผมคิดว่าเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าน้องจะรอดหรือไม่รอดแหมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยคือผมไม่ได้อัดตอนผมเล่นเอาไว้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมไม่มี replay ในการดูทุกสิ่งที่ผมพูดออกมาในคลิปนี้ครับผมยอมรับเลยว่ามันมาจากความทรงจำที่กูเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วกูก็ไม่ได้ทวนเนื้อเรื่องด้วยเอาจริงๆอะถ้าไม่มีส่วนไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะจนถ้าใครสงสัยครับว่าเนื้อเรื่องใน patch นี้ทำไมทีมรถไฟเราถึงหายไปเลยนะฮะผมก็ขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าจุดประสงค์ที่ทีมรถไฟมาที่เพนาโคนี่เนี่ยคือเพื่อมาพักผ่อนเว้ยแค่ตัวละครหลักเราแม่งไม่ได้พักเท่านั้นเองอ่ะเอาเป็นว่าเราก็รอดูกันต่อไปในเรื่องของ patch หน้าแล้วกันนะครับผมฮะสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอพอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย จ้า